ตะกี้ แต่ตะกี้มันแบบนี้เลย
ไป ไป เร็วเลย กดเลย
หมดแล้ว
โอ้ กินเบิดนี่ เข้าหลายเด้อ
ตอนนี้กำลังตีฟาดข้าว ได้ประมาณจัก 10 สอบนี่ละ <laughs> โอ้ ข้างๆ นี่ก็กำลังสิปิ้งปลากิน
เอาเบิ่งนะฮะ
เอาเรื่องนี้จะหาหมอลำเนี่ยนะ
แม่พอถูกต้องทีไรนะ
กูนั่งใส่ไปติดไหมล่ะ มึงเรื่องนี้มาให้กู
เบิ่ง เบิ่งสิเบิ่ง
บ้านกูนี่กูนั่งใส่ติดใส่กูนี่
เจ้าภาพคนแรกของโลกนี่ขึ้นมานั่งแทนที่จะหาได้อยู่ได้กินไปเลี้ยงแขกเลี้ยงคน ไทแขกมาเต็มบ้าน ลูกหลานมาเต็มเมืองมานั่งสอด
โอ้ย มึงอย่ามาเป็นเจ้าขี้เจ้าการเลยเด้อ ฮ้านหมอลำเนี่ยกูเฮ็ดเอง กูมานั่งมันติดงูเดียว
ตอนเฮ็ดคือว่าเฮ็ดฮ้านหมอลำแต่คือบ่ว่าเฮ็ดฮ้านเจ้าภาพ
อันตอนนี้ก็ โอ้ ฟาดข้าว แต่ว่าเขาเจ้าก็ใกล้สิได้เกี่ยวนำหลังแล้ว <laughs> หัวตะฟาด <laughs> โอ้โห พุ่นน่ะ โอ้โห วิธีการโยนข้าวแบบใช้ไม้ฟาด
<laughs>
เอาโลด บ่สู้ข่อยซอย คนดีๆ ตัวเกิดมานี่แหละ
บ่อยากให้เถียงก็อย่าถ้าเว้าติ
โอ้ย ฟังคนเว้าบ่เข้าใจแกมึงสิเนาะ
แต่เข้าใจ
ว่าแล้วมึงเก่งแฮงแต่บ่เดียวนี่แม่
เก่งบ่เก่งอะ เด็กน้อยเขาบ่กล้าตีก็ปล่อยไปแล้วกัน
ใหญ่
บ่ใหญ่ก็นุ่งสิ้นเด็กน้อยบ่หลวมมาแล้ว
ฮึบ โอ้ วิธีการโยน
เขาเอิ้นเจ๊สมอยซื่อ
นี่ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่ง เบิ่งปิ้งปลาว่าอะไรนั่นน่ะ
บ่อยู่ฟ้าอยู่หันลำนำกันนี่ล่ะ
เอ้ย นี่มันเป็นหยังคือเว้าใหญ่สิเนาะ
บ่ใหญ่แต่ว่าพ่อหลมปากเจ้าของนี่ล่ะ
กูมองปันมือเครื่องบินสิเนาะ
บ่มีเครื่องบิน มีมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ
มันเกินคนเนี่ยผู้คน
บ่เกิน สองขาสองแขนส่ำกันกับเจ้า
เออ บอกกันบ่ฮู้เรื่องเลยพวกมึง
โอ้ แต่ฮู้เรื่องตัว
อีปึก
คนผู้กอง
อีหน้ามึน
คนผู้หน้า
เอา ใกล้สิแล้วแล้ว อีกจักสามสี่ฟอน
อีหน้าด้าน
คนผู้หัวล้าน
โอ้ย กูย่านมึงเด้ กูย่านมึงเด้
ย่านก็แล่นหนีไปแม่
เขาได้ประมาณรถ 10 ล้อหนึ่ง
มันมายืนใส่เด้อ กูเห็นบ่ตื่น
บ่ตื่นแล้วว่ามันเหยียบงูแหม
โอ้ย ปอบมึงเอ้ย
เอา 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 เอา
บ่ได้เข้าหนังสือ
ฮึบ โอ้โห วิธีการโยนข้าว
คนผู้หมอแปด
โอ้ย กูย่านมึงอยู่อีกนั่น
ย่านกะแล่นน้ำหันมาเด้
โยนข้าวที่ตีที่ฟาดเสร็จแล้ว
ย่านมันตกห่านน่ะดอก
ว้าย ผมว่ามันพี่บ้า เพราะพี่ย่างมันตกห่านปานนั้นเด้อ ห่านเขาก็อยู่ เขาก็อยู่ตั้งห่าน ก็เกี่ยวกับแขนก็ตั้งใจคือเกียร์นี่ มันจะตกง่าย
ของแม่นแล้ว กูบ่ได้ถีบอีแม่เป็นรถจักรยาน
อีทีแบบสามล้อ
ตีนยัน
ก็ลองมายันมึงสิไหนพอ แต่ว่าตีนข่อยใส่กระเป๋าไว้ซั่นบ่เด้ กำปั้นแม่ได้บ่แม่นหมากส้มโอเด้นี่
โอ้ย ผู้แล้ว
เออ กูย่างขึ้นมานี่ล่ะ
ลงไปสิย่างลงสิกิ้งลง
กูเมียน
เออ
เบิ่งสวิง เบิ่งสวิง ดูสวิง
ฮึบ ฮึบ เออ
เบิ่งสวิง
ฮึบ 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 โอ้โห
ตะกี้เขามันหนัก มัน
อันนี้เขา อันนี้เขามันเบาโพด มันสวิงได้
โอ้ย คันบ่แม่นผู้หญิงมึงมุนวะ
ผู้หญิงก็ลองมึงเสียงผู้ชายพิเศษเกินผู้หญิงดอก
โอ้ย พิเศษแล้วกู มึงพิเศษไปเลยจ้ะ
พิเศษเลยจังอยากลอง
เล่า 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 เล่า
อย่าห้าม
จำผู้หญิงมึง
ถ่ายทอดสดออกช่องเจ็ดสี
บ่ได้คือกูหรอกวะ
โอ้ บ่คือเก่งแต่ละ
โอ้ย กูเก่งกันกันนะ
ฮึบ โอ้โห ปลิวไปแล้ว โอ้โห เอา
เขานั่ง
เอา เอา เอา
จมเจ้าของ
กดตัวไหนวะ